MT อัปเดตประจำวันที่ 23 ธันวาคมค่ะ วันนี้พี่แรกจะพาทุกคนมาดูโครงการ Management Trainee อีกหนึ่งโครงการเป็นของ Hilti Hilti เป็นใคร Hilti เป็นบริษัทจำหน่ายอุปกรณ์และวัสดุก่อสร้างระดับโลก ซึ่งที่มาของเขาน่าสนใจมากทุกคนก็คือบอเนี่ยก่อตั้งในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เนื่องจากมีสงคราม ตึกราบ้านช่องค่ะในแต่ละประเทศเสียหายจำนวนมาก ในขณะตอนนั้นเองหลายประเทศได้รับความเสียหายจากสงครามทำให้ไม่สามารถที่จะฟื้นตัวได้ทันพี่น้องตระกูล Hilti เขาเกิดมาในประเทศที่ไม่ได้มีเรื่องของตัวสงครามมากมาย เขาก็เลยเริ่มเห็นโอกาสนี้แล้วก็เริ่มก่อตั้งนะเป็นเกี่ยวกับบริษัทเนี่ยจำหน่ายเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้าง และท้ายที่สุดก็คือว่าเนื่องจากว่าบริษัทของเขาไม่ค่อยได้รับความเสียหายมันเลยสามารถ expand นะเปิดสาขาต่างๆ ไปได้ทั่วโลก worldwide ได้ไกลและเร็วมาก โดยปัจจุบันเขามีสาขาน่าจะประมาณ 200 กว่าสาขาทั่วโลกนะ แปลว่า 200 สาขาก็น่าจะ 200 ประเทศนะวันพี่เล็กจะบอกว่านั่นคือสิ่งที่ Hilti เป็นมาและนะคะโครงการของเขาที่เปิดรับ MT ก็ชื่อว่า Outperformance Program แล้วก็ขีดว่า Global Leadership Trainee อะไรก็ตามที่เขียนว่า Global คุณจะต้องไปฝึกที่ต่างประเทศ เช่นอะไรบ้าง Lalamove เปิด Global Trainee ต้องไปฝึกที่ไต้หวัน 2 ปี ส่วนตัวนี้ Outperformance Program เนี่ยต้องไปฝึกนะคะในไทย 1 ปี แล้วก็ต่างประเทศอีกประมาณ 1 ปีเช่นเดียวกัน ซึ่ง 1 ปีหลังจะได้ไปฝึกที่ทั้งสิงคโปร์และก็ประเทศอื่นๆ ซึ่งมาดูกันค่ะ เขาเขียนข้างในไว้ดีมากๆนะ เป็นบริษัทหนึ่งที่เชื่อว่าน่าจะต้องการกลุ่มคนจริงๆ แล้วก็น่าใส่ใจเรื่องของพนักงานมาก เพราะข้างในเขามีเขียน detail ไว้ชัดเจน และรวมไปถึงนะ พี่รักจะบอกว่าเขาเขียนเรื่องบอกว่าเขาให้ offer อะไรเราบ้าง ซึ่งในนี้มีรายละเอียด detail ชัดเจน เป็นบริษัทหนึ่งที่ใส่ใจผู้สมัครมีการอบรม มีการอบรมทักษะต่างๆ ให้เรา ซึ่งใครที่สนใจนะ พี่รักจะบอกว่าสามารถสมัครเข้าไปได้เลย เขารับทั้งคนที่จบตรี แล้วก็จบโท โดยแน่นอนจะต้องเก่งภาษาอังกฤษ เพราะจะต้องไปฝึกที่ต่างประเทศ และเขาเห็นว่าจะต้องนะถือสัญชาติไทยเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะเติบโตไปกับเขาแนะนำให้สมัครเข้าไป แล้วก็ถ้าอ่านดูข้างในจะมีอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยเวลาเขาปั้นคนให้เติบโตเขาจะผลักคนในองค์กรขึ้นมาก่อนแปลว่าอะไร ถ้าเราได้เข้าโครงการ Management Trainee ของที่นี่แล้วกลายเป็นคนในองค์กรของเขาโอกาสที่เราจะเติบโตจากข้างล่างขึ้นข้างบนจะสูงมากๆ เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่าเขาไม่ได้เน้นซื้อตัวกำลังจะบอกแบบนี้นะบอไม่ได้เน้นซื้อตัวแต่บอเนี่ยเน้น groom คนขึ้นไปตำแหน่งสูงๆ เพราะฉะนั้น Hilti เป็นบอ global และให้ไปฝึกที่ต่างประเทศแน่นอน ที่นี่ถ้าใครสมัครเข้าไป พยายามเรียกเงินเดือนให้เท่ากับที่เราอยากได้นะ เพราะถ้ามันต่ำเกินไปการไปฝึกที่ต่างประเทศเราอยู่ไม่ได้หรอกโอเคไหมเช่นเดียวกันกับเวลาที่ใครหลายคนไปสมัครนะคะ Management Trainee ของตัว Lalamove ถึงแม้เขาจะไม่ได้วาง position การไอเรื่องของตัวเงินเดือนหรือการจ่ายไว้ก็ตามนะ แต่การที่คุณต้องไปอยู่ไต้หวัน 2 ปีค่าครองชีพมันสูง แปลว่าวันนี้คุณต้องเรียกเงินเดือนให้พอกับที่เราจะไปอยู่ตรงนั้นนะ เพราะขนาด MT ในไทยเขายังจ่ายกัน 50 จนถึง 80K เลย นี่ไปต่างประเทศ เรียกให้ตรงกับความสามารถและความต้องการของตัวเองโอเคไม่ได้ไม่ได้ให้เขาต่อรองเอง ซึ่งถ้าใครสนใจค่ะสามารถสมัครเข้าไปได้นะคะปรึกษา MT ทั่วไทยอื่นใดได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์ กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราส่วนใครจะ upskill กับคลาสสอนสดนะ7 day ช่วงนะคะ สิ้นปีธันวาคมยังมี special price อยู่